สวัสดีจ้า พ้อกับยายเปิ้ลสเปน Channel มื้อนี้บ่กินข้าวเหนียวค่ะ มื้อนี้เป็นภาคกลางนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่อีสานนะคะเด้อ มื้อนี้สิมากินผักบุ้งไฟแดง แล้วก็มีผัดหมูนะคะ ผัดขิงหมูใส่ถั่วฝักยาว แต่มื้อวานนะจ๊ะ มาอุ่นอีก เพราะว่ากินผู้เดียวบ่หมดจักเทื่อพี่น้องเจ้าค่ะ จ้า อย่าเว้ากันหลายค่ะ มากิน กินไปบ่นไปเด้อค่ะ มื้อนี้เด้อ อัน โดคุณสาบ่น งานบ้านงานการบ่เฮ็ด วิ่งไล่ก็ได้พี่น้องเจ้าค่ะ ข้อยก็เลยสิอ่อนๆ ลงแน่แล้วล่ะ วิ่งแน่ ไปแน่ค่ะ ไปได้เท่าใดก็เท่านั้นแหละเนาะจ้าเนาะ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าเฮาวิ่งหลายก็เมื่อยเฮานำแหม งานบ้านงานซองบ่ได้เฮ็ดได้ทำ อัน อิหยังก็ล่ะ ผักข้อยคู่เทื่อก็หดสองเทื่อ ตอนนี้ก็หดแต่ยามมื้อเช้าพี่น้องเจ้าค่ะ แซ่บคัก มันจะจืด อัน บางเทื่อแล่นหลายๆ ถ้ามันล้มมาเนี่ย โอ้ มันเจ็บเนาะพี่น้องเนาะ เฮาค่อยๆ แล่นไปก็แล้วกันพี่น้อง ซุมื้อนี้กฎหลายแฮง จักว่ากฎอิหยังแหน่ เป็นหยังแหน่ เฮ็ดได้เท่าใดก็เท่านั้นล่ะพี่น้อง เฮ็ดตามใจฉันไปโลด แซ่บ เนื้อหมูก็ได้ ผักบุ้งเพิ่งผัดครั้งแรกพี่น้อง มียามมีก็บ่อยาก ก็บ่อยาก ยามบ่มีว่าซั่น แล่นหาซื้อเขา จั่งเป็นตั๊ว เงือดหลาย ฮ้อนคัก เขาเลยบ่ออกไปข้างนอกมื้อนี้ เขาเลยนั่งอยู่ข้างในนี่ล่ะ มันฮ้อน ฮ้อนสเปนพี่น้องเจ้าขา ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนจนดำเด้ แต่ก่อนข่อยขาวเด้นี่ อันนี้ข่อยดำ เห็นบ่นี่ ข่อยขาวจั๊วะเลยนะจ๊ะ สิบอกให้ แต่ก่อนน่ะ บัดนี้แดดสเปนมันแฮง แดดอัน ออกไปแป๊บเดียวก็ดำแล้วพี่น้องเจ้าขา ถ้าเบิ่งเด้อ ข่อยกลับอังกฤษข่อยสิขาวให้เบิ่งอีก ขาวธรรมชาตินะจ๊ะ บ่ได้กินยาขอกยาคุมเด้อค่ะเด้อ กินแต่ผักค่ะ ผัวเริ่มเบื่อแล้ว บ่มีเวลาให้เขา ก็เว้านำแหน่ก็โมโหก็สูน เจ้าของก้มแต่เบิ่งแต่ YouTube อันผู้ผัวสิเว้าหยังนำ เออเลอไป เขาหลงสนเขาบอกว่า เอ้า มึงว่ากูเว้าหยัง ซั่นว่า ข้อยก็เออเลอเลยเนาะ โอ้ โอ้ มึงเว้าหยังวะ ข้อยก็บ่ฟังเนาะ ข้อยก็ไปก้มกดแต่กับหมู่อันอยู่ใน YouTube เขาก็พยายามเว้ากับข้อย ข้อยก็ไปหน้ามาหลังบ่ถืกมานี่อีแม่ โอ้ย ตายแล้ว ขอโทษนะคะ คุณสาดอก ข้อยเฮ็ดกัน ข้อยก็สิปรับเจ้าของมาใหม่จักหน่อย สนใจเขานำแหน่จักหน่อยน่ะแหมพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิซ่าว่าอันเลิกเพราะ YouTube นะคะ มันก็บ่แม่นเนาะ ข้อยบอกอันซอยข้อยเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันบ่ซอยเลยเด้ เรื่องอันทาง YouTube นะ เขาสิพยายามดูแลเขาแหน่จักหน่อย ผักข้อยนำแหน่ ผักข้อยมันขาดน้ำ ตอนเช้ามาข้อยหด หด ว่าซั่น เทน้ำใส่ให้มันท่วมเลย สิได้มีเวลามาหาหมู่หาพวกพะนะว่า ข้อยก็รู้ว่าข้อยผิดอยู่ คุณสาขา ให้โอกาสอันยายเปิ้นก่อนเด้อ คุณสาเด้อ อันจะฟ้าวเซ็นใบหย่า <laughs> จ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ